สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมกับสงค์ ชำนาญครับ งานนี้ยอมบ่ได้ครับ ยอมไม่ได้จริงๆ ครับ แม่นหยังวะติพี่น้อง เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันครับผม ได้รับการเปิดเผยครับจากพ่อยุทธครับ ข่าวภายในครับ มื้อวานนี้ครับ พ่อยุทธได้เปิดเผยว่า มีคำสั่งด่วนจากประเทศญี่ปุ่นครับ โดยบอสโจ ซ้อนุชครับ งานนี้ยอมบ่ได้เด็ดขาดครับผม คำสั่งเด็ดขาดต้องทำเดี๋ยวนี้ ต้องจัดการทันทีเลยครับผม จัดการหยังวะติ คือฉากครับ ฉากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สิน้อยหน้าบ่ได้ครับผม หลังจากที่ซ้อนุช บอสโจเนาะ หลังจากที่บอสโจ ซ้อนุชครับ ได้เห็นฉากของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ระบบแสงสีเสียงนี่บ่น้อยหน้าวงใดๆ แล้วครับ ในประเทศไทยเนี่ยครับ หลังจากที่สาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดโตไปเมื่อวันที่ 31 นะครับเนาะ ซึ่งก็ได้เดินสายแสดงคอนเสิร์ตครับ หลายงานแล้วครับ แล้วก็ไปทัวร์ที่กรุงเทพมหานครครับ ถือว่าปังคือกันครับ บ่ธรรมดาครับงานนี้ครับ เพราะว่าไปแสดงที่ชลบุรีบอกกับอาญะครับผม แล้วเมื่อคืนนี้แสดงที่วัดบางปิ้งครับ ก็ถือว่าสุดยอดครับผม หลังจากที่บอสโจได้เบิ่งเนาะ ฉากสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ มีคำสั่งด่วนครับผม จากประเทศญี่ปุ่นเลยครับ ให้พ่อยุทธครับ จัดการเรื่องฉาก เวที อุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าบุคลากรของวงสาวน้อยครับ ให้บ่น้อยหน้าวงอื่นครับ ต้องทำให้ยิ่งใหญ่ครับ เล็กๆ นี่เฮ็ดบ่ได้ครับ ต้องใหญ่เท่านั้น สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ให้สมหน้าสมตาครับ ซุปเปอร์สตาร์ ธิดาลำเพลินดาวรุ่งครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ สิน้อยหน้าวงอื่นบ่ได้เด็ดขาดครับผม มีคำสั่งด่วนจากประเทศญี่ปุ่นเลยครับ ให้ทำเดี๋ยวนี้ ให้จัดการทันทีเลยครับผม ซึ่งกะ เอา พ่อยุทธกะบ่รอช้าแล้วครับผม งานนี้ถือว่าบ่แม่นน้อยๆ พี่น้อง งานยิ่งใหญ่ครับ งานนี้ก็ถือว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้อง สำหรับฉากของสาวน้อยนะครับเนาะ ฉากของเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บ่ว่าจะเป็นบุคลากรหรือว่ารถลาครับ สิน้อยหน้าวงอื่นบ่ได้ครับผม จะต้องให้ยิ่งใหญ่ สมฐานะซุปเปอร์สตาร์ ซุปตาร์ของธิดาลำเพลินดาวรุ่งครับผม ต้องให้สมฐานะครับ สิไปเฮ็ดเล็กๆ น้อยๆ บ่ได้เด้อครับ มีคำสั่งด่วนเลยครับ จากประเทศญี่ปุ่นครับ ให้จัดการทันทีว่าซั่น โอ้ งานนี้บ่ธรรมดาพี่น้อง <laughs> สำหรับ เพราะว่ามันจ้อจั่นเข้ามาเลยครับ กะเหลืออีกประมาณ 10 มื้อ วันที่ 21 กันยายนนี่คือวันเปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กะรอเบิ่งครับว่าสิเฮ็ดทันบ่ครับ ฉากของสาวน้อยครับเนาะ ซึ่งมีคำสั่งด่วนครับ ให้ปรับปรุง ให้จัดการทันทีครับผม สำหรับฉากเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ห้ามน้อยหน้าวงอื่นเด็ดขาดว่าซั่น บอสโจ ซ้อนุชสั่งมา มีคำสั่งด่วนเลยครับ ให้ทำทันทีว่าซั่น โอ้ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง <laughs> เล็กๆ ไม่ครับ ใหญ่ๆ ต้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้นครับ เอ้า กะรอเบิ่งพี่น้อง เอฟซีเฮากะรอเบิ่ง รอให้กำลังใจครับ ทางทีมงานสาวน้อยครับเนาะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดฉากทันบ่ครับ งานนี้ครับ เพราะว่าต้องทำใหม่ทั้งหมดเลยครับผม หลังจากอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้ท้วงติงเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเนาะ ว่าฉากของเวทีหล่าคือฮ้างแท้นะ <laughs> คือฮ้างแท้ว่าซั่น โอ้ย บาดนี้ เมื่อคำพูดอีหล่าน้อยไปถึงคำหูบอสโจ ซ้อนุช กะบ่รอช้าครับผม สั่งด่วนเลย จัดการทันทีว่าซั่น ให้ยิ่งใหญ่ตระการตาเลยครับ ให้สมกับฐานะซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยครับผม ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แพง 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 เอา พี่น้องงานนี้ก็รอเบิ่งครับผม รอติดตามเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดครับเนาะ สิงามปานใด สิอลังการขนาดไหนครับผม ซึ่งก็รอชมครับ รอชม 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 รอเชียร์ครับผม สำหรับงานนี้ครับเนาะ อันนี้ก็เพิ่นเอาปลากระเซ็ดน้ำมาปล่อยไว้ครับนี่ <laughs> อุ้ย ปลาบ่อนพี่น้อง เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณเอฟซีที่เข้ามารับชมรับฟังครับเด้อ ขอบคุณครับผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เอา คลิปนี้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ